พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นประธานงานกาล่าดินเนอร์เฉลิมพระเกียรติในโครงการ สสธวท รวมใจเทิดเอกลักษณ์แห่งปัญจมังกรจารึกความกตัญญูต่อแผ่นดินเบญจกตัญญุตา วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพทรงเป็นประธานงานกาล่าดินเนอร์เฉลิมพระเกียรติ สสธวท รวมใจเทิดเอกลักษณ์แห่งปัญจมังกรจารึกความกตัญญูต่อแผ่นดินเบญจกตัญญุตาซึ่งสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมกับสภาองค์การพัฒนาเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมูลนิธิเกียรติร่วมมิตรเพื่อการศึกษาสมาคมสตรีสัมพันธ์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนิทรรศการ ยี่สิบสี่ ยอดกตัญญู ผลงาน สสธวท และองค์กรภาคีที่ร่วมกิจกรรม จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงอุปรากรจีนภาคภาษาไทยเริ่มด้วยการแสดงโหมโรงแปดเซียนถวายพระพรและการแสดงอุปรากรจีนภาคภาษาไทยสองเรื่องในตำนานคติคุณธรรมของชาวจีน ยี่สิบสี่ ยอดกตัญญูคือกตัญญูเหนือยศศักดิ์ฮ่องเต้ฮั่นเหวินตี้ชิมพระโอสถและหัวมู่หลานออกศึกแทนพ่อโดยนักแสดงกิตติมศักดิ์ผู้นำองค์กรและสมาชิกองค์กรภาคีเครือข่ายรวมทั้งการขับร้องเพลงโดยนักร้องกิตติมศักดิ์รายได้จากการจัดงานจะนำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเพื่อเป็นทุนประเดิมในการจัดสร้างซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา สองแห่งบนถนนเจริญกรุงที่ได้ชื่อว่าเป็นถนนสายมังกรเพื่อเป็นถาวรวัตถุเฉลิมพระเกียรติในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ที่ทรงเปี่ยมด้วยความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงรวมทั้งกระตุ้นสังคมให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของความกตัญญูต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ต่อชาติบ้านเมืองและผู้มีพระคุณ การแสดงอุปรากรจีนภาคภาษาไทยเริ่มเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในโอกาสพระราชพิธีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปีโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะแสดงความกตัญญูต่อสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ณบริเวณวงเวียนโอเดียนถนนเยาวราชนายเกียรติและนางจันสมรวัฒนเวคินประธานโครงการพระบรมโพธิสมภารร่มเย็นเป็นสุขดำริให้มีการแสดงอุปรากรจีนภาคภาษาไทยขึ้นเป็นครั้งแรก โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงณโรงละครแห่งชาติและได้มีการจัดการแสดงอุปรากรจีนภาคภาษาไทยจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา สี่สิบสอง ปี